สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมจะมาทำ พิซซ่าหน้าไก่หยองครับเป็นสูตรแบบทำขายเลยนะครับ ทำแบบง่ายๆครับสามารถเอาไปทำขายได้เลยนะครับผมจะมาบอกวิธีการห่อและวิธีการทำง่ายๆครับผมเพียง มีปังปอนครับ <laughs> อันแรกเรามาลงมือทำกันเลยครับ นี่ครับ เราก็ใช้สลัดสูตร ร้านเราละครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจน้ำสลัด เราก็มีขายนะครับ เราขายเพียงกิโลละ150 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ลงมือทำกันเลยครับ อันแรกเราเอาน้ำสลัดของเรานี่ครับ ใส่ลงไปใน ขนมปังได้เลยครับ ปาให้ทั่วแผ่นครับ นะครับ เราก็เอาหมูไก่หยองของเรานี้โรยหน้านิดนึงครับ เนี่ยครับวัตถุดิบที่เราทำก็มีมายองเนสครับ ซอสมะเขือเทศและก็ ไก่หยองและก็น้ำสลัดครับ แล้วก็ขนมปังเท่านี้ละครับผม แล้วก็ถุงครับ ถุงห่อครับผม เราใส่หยองเรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กชอบกินมากเลยนะครับขายดีมากครับตาล้ามช้ำนะครับ ชิ้นละ10 บาทนะครับ เราทำขายชิ้นละ10 บาทครับ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปครับ ทำแบบง่ายๆครับสามารถ นำไปทำขายได้เลยครับไม่ต้องยุ่งยากครับ ง่ายนิดเดียวครับ นี่ครับ ซอส มายองเนสครับผม นี่ครับตาออกมาเป็นแบบนี้ครับ ง่ายมากครับนิดเดียวครับ เราก็มาลงมือห่อกันเลยนะครับ มาดูวิธีการห่อได้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับเรา ได้ แผ่น ถุงห่อออกมาแล้วนะครับเราก็ทำการแบบนี้นะครับจับถุงจับแผ่นพิซซ่าของเราขึ้นมาครับ เราก็โปะลงไปเลยครับผมโปะ ต้องดูให้มันเที่ยงด้วยนะครับเราก็พับเลยครับดึงมุมหัวลงมา ดึงมุมท้ายขึ้นไปครับเอา เดี๋ยวต้องจุดไฟก่อน ครับ นี่ครับ ดูจบคลิปนี้สามารถนำไปทำขายได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับง่ายๆครับนิดเดียวครับ นะครับเราได้แบบนี้นะครับเราก็ จุไฟแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นิดเดียวครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน ไม่ชอบแบบนี้นะครับเราก็ใช้เทป ใช้ติดได้เลยครับผม นี่ครับวิธีการพับมุมนะครับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับแหย่เข้าไปเลยครับผม นี่ครับแหย่เข้าไปแบบนี้ครับ ครับ นี่ครับ ครับ เนี่ยเหมือนเดิมครับเรานี่ตรงนิ้วโป้งตรงนี้เราติด เราใช้นิ้วโป้งทับตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็นิ้วชี้ตรงนี้ครับสอดเข้าไปครับแล้วก็ดึงเข้ามาครับ นี่ครับเวลาเราดึงเราต้องให้ทำให้มันถุงนี้แน่นๆหน่อยนะครับเดี๋ยว มันจะออกมาดูไม่สวยครับถ้าไม่แน่นติดเรียบร้อยครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับง่ายไหมครับ พิซซ่าหน้าไก่หยองครับ ขายดีมากนะครับเด็กชอบกินครับ นี่ครับ เอา <laughs> นี่ครับเรามาทำมือ แบบที่สองกันเลยครับผม ครับทำเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆน้ำสลัดลงไปครับ นี่ครับ ทำกินก็อร่อยนะครับเพื่อนๆทำขายก็ขายดีครับเด็กชอบครับ โรยเลยครับ ไก่หยองของเราใส่น้อยใส่มากแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ นี่ครับ ใส่นี้ครับแล้วก็ ใส่ ซอสมะเขือเทศลงไป มายองเนสของเราครับ นี่ครับ ได้แล้วครับแล้วก็ นี้ มาครับ แล้วเราก็ อย่างนี้แล้วเราก็ คว่ำปุ๊บ ครับ ครับนี่ครับ ขั้นแรกเราต้องดึงถุงมาแบบนี้นะครับ พับลงไปครับดึงครับดึงให้แน่นนะครับดึงให้มันถุงมันแน่นครับ มันจะได้ออกมาสวยๆครับ จุ๊บ นี่ครับเวลาเราห่อตรงนี้เราใช้นิ้วแบบนี้ครับเราทำแบบนี้เลยครับสวดเข้าไปแบบนี้ครับ ปั๊บ ได้เป็นมันจะออกมาแหลมๆแบบนี้ครับ นี่ครับเราก็ดึงขึ้นมาเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับเป็นแผ่น ง่ายนิดเดียวครับทำขายเป็นอาชีพได้เลยครับเพื่อนๆอาชีพหลักอาชีพเสริมแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ใครที่กำลังว่างงานอยู่ก็สามารถทำไปขายได้เลยครับผมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับชิ้นที่สองครับผม นี่ครับ ง่ายแต่ขายดีครับ ส่งตามร้านชำผมทำไปส่งตามร้านชำชิ้นละ8 บาทนะครับ ให้แม่ค้าเขาขายชิ้นละ10 บาทครับ ทำแบบง่ายๆขายดีมากครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พิซซ่าหน้าไก่หยองของเราครับ นี่ครับเพื่อนๆกางออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เพื่อนๆท่านไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ